ละครซิมเรื่อง หัวใจนาคา ตอนที่สาม ปัทเมศสลึมสลืองัวเงียตื่น เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ เขาจะต้องเตรียมตัวไปทำงาน แต่ทันทีที่ลืมตาตื่นก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อออนอุสากำลังนั่งขัดสมาธิ เพ่งมองมาที่เขาอยู่
คือคุณมาอยู่ในห้องผมได้ยังไง
ไม่ได้ผลแฮะ ออนอุสาพึมพำกับตัวเอง เธอพยายามเพ่งสมาธิอย่างแรงกล้า เพื่อที่จะสะกดจิตเขา หรือไม่ก็ทำให้เขาหมดสติไป แต่ดูเหมือนว่าพลังของเธอจะใช้กับเขาไม่ได้จริงๆ
นี่คุณออกไปจากห้องผมเลยนะ
จะอาบน้ำเหรอ แววตาของออนอุสากระจ่างแจ้ง ถ้าเขาอาบน้ำก็ต้องโป๊น่ะสิ แบบนี้เธอก็จะได้เห็นว่าเขามีปานแดงที่ตำแหน่งหัวใจหรือเปล่า แต่คำพูดและสายตาของออนอุสาทำเอาปัทเมศหน้าแดงไปถึงใบหู ก่อนจะรีบผลักร่างของออนอุสาให้ออกไปจากห้องของเขา ทำไมเล่า ขอดูไม่ได้หรือไง ปัทเมศผลักออนอุสาออกจากห้องได้ ก็ต้องถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก คิดบ่นในใจว่า ผู้หญิงภาษาอะไรจะมาขอดูผู้ชายอาบน้ำ แล้วเมื่อคืนเธอมานั่งจ้องเขาทั้งคืนเลยหรือ ปัทเมศเสียวสันหลังวาบ กุมหัวใจตัวเอง ไม่ใช่ว่าเธอจ้องจะมาควักหัวใจเขาอยู่หรอกนะ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเสียงในหัวต้องสั่งให้เขาช่วยผู้หญิงประหลาดแบบนี้ด้วย ปัทเมศอาบน้ำแต่งตัวเตรียมจะไปทำงาน แต่พอเปิดประตูออกมาก็เห็นออนอุสากำลังสำรวจทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเขา พอเขาชงกาแฟก็ตามมามองอย่างสงสัย นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้จักกาแฟหรือไง
ออนอุสาส่ายหน้า ใช่ว่าเธอจะเคยมาอยู่ในโลกมนุษย์นานขนาดนี้ซะที่ไหน อะไรอะไรที่มนุษย์ดื่มกิน มันเลยดูแปลกตาสำหรับเธอมาก เพราะเหล่านาคีไม่จำเป็นต้องดื่มกินก็อิ่มทิพย์ได้ พอได้รับพลังจากทวยเทพให้ดำรงอยู่เป็นอมตะ
เอาไหม
อะไร
กาแฟ ขนมปัง ไข่ดาว
ข้าไม่ดื่มกิน
จะบอกว่าอิ่มทิพย์ว่างั้น
ปัทเมศส่ายหน้า แต่ถึงอย่างนั้นก็ทำมาเผื่อออนอุสาด้วยหนึ่งชุด พอยกแก้วกาแฟขึ้นจิบก็ทำหน้าขม นี่ นี่เจ้าดื่มยาพิษเหรอ ปัทเมศหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อออนอุสายังทำท่าขมอยู่
ลองกินนี่สิ
ออนุสาก้มลงไปทำจมูกฟุตฟิตทำตามปัทเมศที่เอามีดซ่อมจิ้มกินก็ลองทำตามดู กว่าจะเข้าปากได้ก็ทุลักทุเลเอาการ พอปลายลิ้นได้สัมผัส ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะกินอาหารมนุษย์ได้ ยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งมีรสชาติ อาหารมนุษย์นี่ก็ไม่เลวแฮะ ท่าทางเหมือนเด็กเพิ่งได้เรียนรู้วิถีชีวิตของมนุษย์ ทำเอาปัทเมศเผลอมีรอยยิ้มเมื่อมองไปทางออนุสา
นี่เธอไม่เคยกินของพวกนี้หรือไง
ข้าไม่เคยกิน
แปลกคนซะจริง เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือนางไม้ หรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดกันแน่นะ เอาเถอะ คุณจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ ไม่ทำให้ผมเดือดร้อนก็พอ เออสายแล้วผมไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ข้าขอไปด้วย
ไม่ได้ ผมไปทำงานนะไม่ได้ไปเที่ยว
ข้าไม่กวนเจ้าหรอก
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
เจ้าคิดว่าแค่เจ้าบอกไม่ได้แล้วข้าจะตามเจ้าไปไม่ได้หรือไง ปัทเมศไม่สนใจ เพ่นออกมานอกบ้านแล้ว ออนุสาทำท่าจะพุ่งตัวตามมา ก็ต้องกระเด็นออกไปจากประตู ปัทเมศไม่ทันได้มอง ขับรถออกจากบ้านไปแล้ว ออนอุสาตกใจมาก ที่เธอถูกพลังบางอย่างซัดกระเด็น ก่อนจะหันไปเห็นแผ่นผ้าเหนือประตู ก็เบิกตาโพลง มันเป็นแผ่นอาคมต้องห้ามของเหล่านาคา ของพวกนี้มันมาอยู่ในบ้านของชายมนุษย์ผู้นี้ได้ยังไง พอออนุสาจะเอื้อมมือไปดึงออกก็ต้องชักมือกลับ เห็นทีว่าเธอคงออกไปจากบ้านหลังนี้ไม่ได้ จนกว่าปัทเมศจะเป็นคนเอามันออกไป เจ้ามนุษย์ เจ้าเป็นใครกันแน่ ผ่านไปหลายชั่วโมง ออนุสาที่พยายามนั่งสมาธิ เพ่งจิตใส่แผ่นอาคมนั้นก็ไม่เป็นผล จนเธอถอดใจ แอบเดินสำรวจเข้าไปในห้องของปัทเมศแทน ห้องสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย จะค้นหาร่องรอยของปักษีชั่ว ก็ไม่อยากกระพบกลิ่นอายอันชั่วร้ายของมัน จะส่งกระแสจิตไปหาผู้เป็นนายเหนือหัว ออนอุสาก็ยังไม่อยากทำอะไรบุ่มบาม แม้เธอจะไม่ได้เป็นคนดีอะไรนัก แต่ก็ไม่อยากทำร้ายคนบริสุทธิ์ จึงต้องการความแน่ใจมากที่สุด ออนอุสาแบมือก่อนจะเสกกริดเล่มหนึ่งออกมาถือไว้ หากวันใดที่เธอมั่นใจ กริดนี้ต่อให้ปัทเมศมีพลังแกร่งกล้าอยู่ในตัว เธอก็ย่อมจัดการเขาได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เธอใช้มัน ย่อมหมายความว่าวันนั้นจะเป็นวันตายของชายมนุษย์ผู้นั้น ออนุสาตั้งใจว่าจะไปนั่งสมาธิเพื่อเพิ่มพูนพลังของตัวเอง แต่เท้าดันเดินไปเหยียบเจ้าสิ่งสิ่งหนึ่งเข้า ทำให้เกิดเสียงแผดร้องขึ้น ออนุสาตกใจ แต่เมื่อมองไปทางต้นเสียง ก็พบว่าเสียงนั้นมันดังมาจากวัตถุสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยิ่งเพ่งมองก็ยิ่งสงสัย มีมนุษย์มากมายอยู่ในจอนั้น มันจะเป็นไปได้ยังไง หรือมนุษย์พวกนี้ไม่ใช่ของจริง โอ้โห โลกมนุษย์มีสิ่งน่าอัศจรรย์เยอะจริงๆ วันนั้นทั้งวัน ออนุสาเลยเอาแต่จ้องอยู่หน้าจอทีวีอย่างสนอกสนใจ กระทั่งปัทเมศกลับมาถึงบ้านนั่นแหละ ถึงได้เห็นออนุสากำลังนอนหลับให้ทีวีดูอยู่
โห หลับก็เป็นแฮะ
ข้าไม่ได้หลับ ข้ารอเจ้าอยู่ เสียงตอบกลับมาทำเอาปัทเมศสะดุ้งโหยง ก่อนที่ออนุสาจะลุกพรวดพราดขึ้นมา
รอผมเหรอ รอทำไม
เอาไอ้นั่นออกซะ ปัทเมศมองตามมือของออนอุสา ก็เห็นแผ่นอาคมแปะอยู่เหนือประตู คลับคล้ายคลับคลาว่า เจ้าเสียงในหัวอีกนั่นแหละ บอกให้เขาเอาไปติดเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน
ทำไมอะ
ก็มัน เอ่อ ลกหูลกตาข้า
แต่ว่ามันไม่ได้รกตาผมนี่
นี่เจ้า ข้าสั่งทำไมไม่ทำ
นี่คุณ ผมช่วยชีวิตคุณไว้สองครั้งนะ ไม่ใช่สิ สามครั้งด้วย เพราะผมยังใจกล้าพาคนที่ไม่รู้จักมาอยู่ถึงในบ้านตัวเองเนี่ย
ปัทเมศยื่นถุงที่อยู่ในมือให้ออนอุสา อะไร
จะใส่เสื้อผ้าชุดเดิมทุกวันเลยหรือไง
ออนอุสารับมาก่อนที่จะมองตามปัทเมศหายเข้าไปในห้องของตัวเอง ในหัวคิดอะไรดีๆออกแล้ว ในเมื่อใช้อาคมไม่ได้ ก็ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกันหน่อยล่ะ ออนุสารีบแอบย่องเข้าไปในห้องของปัทเมศก่อนจะหลบวูบเข้าไปในห้องน้ำ ซ่อนตัวอยู่ในมุมที่จะเห็นตอนปัทเมศแก้ผ้าได้ คราวนี้ล่ะ เธอจะได้รู้สักทีว่าเขาเป็นชายมนุษย์ที่ปักษาชั่วมันหลบอยู่ในดวงจิตจริงหรือเปล่า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สาม ออนุสาจะลงทุนไปไหม ถึงขั้นไปแอบดูเขาอาบน้ำเลย โถ มาดองครักษ์จอมโหดอยู่ไหนเนี่ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย